สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับหัวข้อรักซ่อนเร้นนะคะ ทุกๆความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันเปิดเผยไม่ได้ มันต้องรู้กันอยู่แค่สองคนนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ดูแบบเอ๊ะมันดูทรงมันมีความลับๆล่อๆนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานร่วมกันตรงนี้นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเนาะมันเป็นคลิปแบบ random แบบสุ่มนะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุด เพราะพลังงานก็สลับข้างกันได้ด้วยด้วยซ้ำไปนะระหว่างคุณกับเขานะคะสามเดือนหกเดือนหรือว่าปีหนึ่งถ้าเกิดเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะอยากจะกดเข้ามาดูเป็นไปได้ค่ะว่าพลังงานเราคลิกกันนะคะสามารถที่จะกดเข้ามาดูได้เลยนะคะใครที่อยากสนับสนุน support ช่องนี้นะคะจะมีผลิตภัณฑ์สายมูอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะโดยที่กดเข้าไปที่อ่านเพิ่มเติมนะคะก็จะมีลิงก์เข้าไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์กันถ้าสนใจสอบถามได้เลยรวมไปถึงคิวดูดวงนะคะก็ยังจองกันเข้ามาได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่สนใจจุดเทียนเสริมดวงนะคะวันนี้ขออนุญาตโปรโมทนิดนึงเนาะจะมีเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะที่เราจะจุดกันวันที่สามสิบมกราคมสองพันยี่สิบห้านะคะคนโสดเอาไว้จุดเพื่อเสริมเสน่ห์นะคะดึงดูดรักนะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วใช้จุดเพื่อปรับพลังงานนะคะปรับความเข้าใจระหว่างกันนะคะโดยที่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลขึ้นอยู่กับบุญ บุญทำกรรมแต่งของคุณกับเขาด้วยนะเป็นพลังงานพุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ดำไม่ใช่เทาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นเทียน handmade ปั้นมือดังนั้น จะทำเท่าที่สั่งจองเข้ามาเท่านั้นเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์จะต้องเขียนยันนะคะทำเป็นไส้ในตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วก็ปั้นขึ้นรูปมามันเป็นเทียน handmade ทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้สั่งจองกันเข้ามาก่อนที่จะถึงวันจุดนะคะจุดสามสิบมกรายังไงก็ลองติดต่อหลังไมค์ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องเนาะ รักซ่อนเร้นนะคะธาตุไฟนะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาเช็คพลังงานหลัก ของคุณกับเขากันสักหน่อยนะคะว่า เอ่อเมื่อกดเข้ามาดูแล้วเนี่ยพลังงานมันตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ รักซ่อนเร้นธาตุไฟขอพลังงานหลักของคุณกับเขาค่ะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะรักซ่อนเร้นธาตุไฟคุณกับเขาเป็นยังไง The Death นะคะมีไพ่ชาวพิจิกคุณกับเขาอาจจะเลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วนะคะหรือเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมากในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะในบางเคสมีการแบบเย็นชากันนะคะ Seven of Cups นะเป็นพลังงานในเชิงตัวเลือกหรือเปล่า หรือความเย็นชา มันทำให้คิดมาก มโน คิดอะไรหลายอย่างนะคะ หรือการเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วนั้นทำให้พวกคุณคิดถึงกันนะคะ เหมือนยังคิดถึงกันอยู่นะ แต่ในบางเคสเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้ว แต่ยังต้องมีเรื่องโปรเจกต์อะไรต้องคิดหาทำอะไรร่วมกันอยู่ก็ได้ นะคะ แต่ออมอยากจะทำนายในลักษณะแบบมันอาจจะต้องอดทนมากๆนะคะ กับความคิดมากกับความมโน หรือต้องอดทนมากๆที่ความสัมพันธ์นี้มันเป็นตัวเลือกทางเลือกอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะ อืม พลังงานหลักของคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไง Knight of Pentacles นะ มีไพ่ชาวธาตุดินนะ มังกรพฤษภกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ดูทรงเป็นช้อยเป็นตัวเลือกทางเลือก หรือข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องโปรเจกต์อะไรต่างๆ แล้วมันมีพลังงานในเชิงรอดูอะว่ามันจะจริงจังกันไหม มันจะได้มาลงทุนลงแรงกันไหม เช่น จะได้ลงทุนลงแรงในโปรเจกต์ ที่คิดด้วยกันในที่ที่คิดไว้อะไรไหมนะคะ หรือว่ามีโอกาสจะได้มาลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้ให้มันจริงจังหรือเปล่า อะไรแบบนี้เนาะ ใต้สำรับนะคะ The Hermit มีไพ่ชาวกัน แน่นอนว่าความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่ น่าจะซุ่มๆหรือแยกย้ายนะคะ หมายความว่าไง หมายความว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่มุมใครมุมมัน ตัวใครตัวมัน เลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วก็ อยู่ของใครของมันตัวใครตัวมันนะคะ หรือ เป็นคนเก่าซึ่งกันและกันแล้วก็ซุ่มซุ่มส่องกันอยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ แต่ว่าในบางเคส The Hermit น่าจะหมายถึงการที่พวกคุณนั้นดูเหมือนรู้จักกันมาดีก็ได้นะ อ่า นะคะ รู้จักกันมานานแล้ว รู้จักกันมาดีทีเดียว นะคะ หรือค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัว นะคะ ซุ่มคบคุยกันมีโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ย นะ แล้วก็รอดูสถานการณ์อยู่ว่า เอ๊ะ มันจะมาจริงจังกันได้ไหม มันจะได้มาลงทุนลงแรงอะไรกันหรือเปล่านะคะ ก็ เอ่อ ถ้าพลังงานหลักตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปต่อได้เลยนะ อ่ะ ทีนี้เรามาเช็คหน่อยเนาะ รักซ่อนเร้นธาตุไฟ ขอดูซิว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไง แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน รักซ่อนเร้นชาวธาตุไฟ ตอนนี้เลยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง The Star นะคะ มีไพ่ชาวกุม Five of Swords Queen of Swords มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ Knight of Cups ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Nine of Wands นะคะ ใต้สำรับ Ace of Wands ณ ตอนนี้เลยเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟบ้าง เอ่อ ในบางเคสพวกคุณร่วมงานกันนะ มีเรื่องการเรื่องงานที่ต้องจัดการร่วมกันทำด้วยกัน หรือว่าพวกคุณน่ะยังคิดถึงกันในเรื่องของ สิบแปด บวกก็ได้นะคะ ในเรื่องของ one night stand สิบแปด บวก เรื่องเพศ เรื่องเซ็กส์ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเขา เหมือนค่อนข้างรู้สึกผูกพันหรือว่าถูกใจคุณเหมือนกันนะ แต่ว่านะคะ ความสัมพันธ์นี้มันมีการเอาชนะกัน หรือว่ามันมีการตั้งแง่อะไรกันบางอย่าง นะ ซึ่ง อืม ตัวเขาเองเนี่ยมีพลังงานในเชิงเหมือนอยาก อยากผูกมิตรกับคุณ นะคะ ยังอยากส่งข้อความยังอยากทักหา ยังอยากพูด ยังอยากคุยอยู่ ยังอยากรักษาไว้เป็น connection แต่แบบ ดูทรงเหมือนเขา ไม่ค่อยกล้าทำอะไรเยอะมาก ออมไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีคนไม่เห็นด้วย มีการตั้งกำแพงกันหรือเปล่านะคะ ไม่ ไม่ว่าคุณก็เขานะ แต่ดูทรงเหมือนเขายังต้องการรักษา connection นี้ไว้นะ ยังอยากให้เป็น connection กัน นะ เป็นเรื่องงานก็ได้ เป็นคนคุยก็ได้ เป็นเรื่องเซ็กก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย นะ เนื่องจากยังไม่อยากจะปล่อยไป ยังไม่อยากที่จะเสียไป อืม แต่มันก็ดันบางทีมีความตึงๆ มีเรื่องทิฐิมานะอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง อืม เขารู้สึกยังไงกับไฟรักซ่อนเร้นธาตุไฟเขารู้สึกยังไงกับคุณ ออมมองว่าเขายังต้องการความเป็นเพื่อน friend zone หรือยังต้องการ ยังต้องการที่จะกักหรือรักษาไว้นะ แล้วก็มีพลังงานในเชิงเหมือนแบบ เขาค่อนข้างรู้สึก ถึงมิตรภาพในความสัมพันธ์นี้ในเชิง ออมว่ามันเป็นในเชิงเพื่อนหรือ friend zone นะคะ อืม แล้วก็ อยาก อยากเอาชนะอะไรบางอย่างด้วยเนี่ย อยากเอาชนะกำแพงในใจของชาวธาตุไฟ นะ หรืออยากเอาชนะ พลังงานในลักษณะของ เอ่อ มีใครบางคนไม่เห็นด้วย แล้วเขาต้องการที่จะ เอาชนะพลังงานตรงนั้นก็ได้นะ เพราะว่าเอามาดูเขามีใจให้อยู่นะ อาจจะเป็นความรู้สึกในเชิงแบบมัน มันดูแล take care ความรู้สึกกันก็ได้ไงนะคะ เป็นความเป็นห่วงเป็นใยกัน ก็ได้นะ ในฐานะเพื่อน ยังอยากที่จะรักษาชาวธาตุไฟไว้ในแบบ friend zone หรือเป็นเพื่อน นะคะ เอ่อ ยัง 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 ยังต้องการที่จะรักษาไว้อะเนาะ เอามองว่ามันเป็นคำนั้นนะ ความรู้สึกของเขาอะ อืม ยังอยากที่จะเดินหน้าเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ นะ ให้ยังได้พูดได้คุยได้ทักได้ทายกันอยู่ นะคะ อืม ขอขยายไพ่ Queen of Swords หน่อยละกันว่า Queen of Swords เนี่ยมันคือความรู้สึกอะไร เขารู้สึกยังไงกับไฟ ขอขยายไพ่ Queen of Swords ดิ อืม ความรู้สึกของเขาอะนะ ถ้าขยายไพ่ Queen of Swords ออกมา เอามองว่าตัวเขาน่าจะยังต้องการที่จะ อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อกันแบบไม่เปิดเผย มัน มัน มันเป็นพลังงานของการที่รู้สึกอยากใช้สติ ใช้เหตุใช้ผลให้มาก เนื่องจากกลัวเรื่องมันแดง กลัว กลัว กลัวการโป๊ะแตกก็ได้ไง กลัวว่าการดูแล take care กันเนี่ย มันจะ เรื่องมันจะแดง มันจะเกิดการโป๊ะแตกเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยเหมือนกับรู้สึกว่าต้องการขีดเส้นให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ในจุดที่ไม่เปิดเผยก็ได้นะ เออ โดยที่ก็จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เป็น connection ในลักษณะที่ไม่ได้ปล่อยไป แต่ก็ เอ่อ อยากให้เป็นในแบบที่เขาต้องการ หรืออยากให้เป็นในแบบที่เขาคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม งั้นขยี้เลยละกัน เอ่อ เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ที่ต้องซ่อนเร้นไว้ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ที่ต้องซ่อนเร้นไว้ เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ที่ต้องซ่อนเร้นไว้ มีไพ่ชาวกุม ชาวตุล ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ที่ต้องซ่อนเร้นไว้ เอามองว่าเขาดูสบายใจนะ มันควรเป็นแบบนั้นน่ะ ไพ่ขึ้น เออ เขารู้สึกว่ามันควรที่จะต้องเป็นแบบนั้นแหละ เพราะอะไรเนี่ย เพราะภาพลักษณ์ทางสังคม หรือว่าครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อ่า มันมีความจริงจังอะไรบางอย่างไม่รู้แหละ ที่เขารู้สึกว่าการที่ต้องซ่อนเร้นความสัมพันธ์ไว้นี้ไว้เนี่ย เออ มัน มัน มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละ อืม นะ เพราะว่าดูมันมี The Fool นะคะ Knight of Wands แล้วก็ Nine of Pentacles ออกมองว่าเขารู้สึกสบายใจที่ได้ไปไปมามากัน เขารู้สึกสบายใจที่ ที่ได้ take action กันในเชิงที่พวกเราทำอะไรบางอย่างที่มันจริงจังร่วมกันนะ ในเรื่องของ เอ่อ การเรียนการงานนะคะ หรือพวกเราเนี่ยมีความมั่นคงกันในแบบที่ดูเหมือนเป็นคนโสด เขาก็โอเคนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสี่ดาบใต้สำรับอาจจะหมายถึงแบบ ความสัมพันธ์นี้อาจจะอยู่ในระหว่างการพักเบรกหรือเงียบนะ ความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะอยู่ในระหว่างการพักเบรกหรือเงียบกันแล้วนะคะ หรือเขาพิจารณามาแล้วก็ได้ไงว่า เออ ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ในจุดที่สบายใจ คือมันควรที่จะต้องเป็นแบบนี้แหละนะคะ มันควรที่จะต้องเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนี่ อาจจะวุ่นวายยุ่งเหยิงนะคะ อาจจะมีเรื่องราวสับสนอลหม่าน หรืออาจจะต้องทะเลาะกันนะคะ ด้วยการแบบจับผิดอะไรกันก็ได้นะ อืม แสดงว่าการที่ความสัมพันธ์นี้มันต้องซ่อนเร้นไว้แบบนี้ เขาบอกว่าเออมันควรที่จะต้องเป็นอย่างนี้แหละ อืม มันก็โอเคนะ ก็สบายใจในจุดนี้อะไรเงี้ย ถ้างั้นถามแล้วกันว่า แล้วตัวเขาเองเคยคิดอยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้บ้างไหม รักซ่อนเร้นธาตุไฟเขาอยากที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้บ้างไหมคะ อยากไหม อยากเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ไหม มีไพ่ชาววันอังคาร พิจิกเมษ อยากเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ไหม มีไพ่ชาวพฤษภ ดูทรงไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้อยากเท่าไหร่นะ อืม ไม่ได้อยากเท่าไหร่ เพราะว่า ออมมีความรู้สึกมันมีปัญหาเรื่องภาพลักษณ์ทางสังคมอะไรบางอย่างค่ะ อ่า นะ ออมไม่แน่ใจว่าเขาแคร์ภาพลักษณ์ทางสังคมอะไรบางอย่างไหม อืม อยากเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ไหม ก็ไม่ได้อยากเท่าไหร่ อยากให้ไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ให้มันอยู่ในจุดที่จับต้องได้ก่อนอะนะ เช่น ถ้าตอนนี้สถานการณ์นี้มันติดข้อจำกัดอะไรอยู่นะคะ มันต้องเป็นอย่างนี้ก่อนจนกว่าในวันนึงอะ เฮ้ย มันจะสามารถเปิดเผยได้จริงๆอะ อืม เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปสั้นๆ คือเขาอยากเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ถ้ามัน ถ้ามันถูกต้องจริงๆนะคะ ถ้ามันถูกต้อง เช่น เอ่อ ความเชื่อ ความศรัทธาศาสนา นะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรต่างๆ มัน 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 มันโอเคอะ เออ นะ มัน มัน มันเปิดเผยในจุดที่จับต้องได้จริงๆ ก็ ก็ ก็ค่อยเปิด แต่ถ้าไม่อย่างนั้น ถ้ามันยังติดอะไรเยอะแยะไปหมด ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะคะ อ่า ปิดไว้ก่อนก็ได้อะไรเงี้ย แล้วรักซ่อนเร้นธาตุไฟเขาอยากจริงจังกับคุณแบบไหนอะ เขาอยากที่จะจริงจังกับคุณแบบไหนเนี่ย เขาอยากจริงจังกับคุณแบบไหน มีไพ่พฤษภ มีไพ่ เอ่อ มังกร มีไพ่เมถุน ดูทรงเหมือนอยากให้เป็น partner คู่หูหุ้นส่วน เป็นคนที่ร่วมสังคมร่วมกัน หรือเป็นคนที่ เอ่อ ในบางเคสเป็นเรื่องเซ็กซ์สิบแปดบวกนะคะ อืม เขาอยากจริงจังกับชาวธาตุไฟในรูปแบบไหน อยากให้ยึดติดกันไปในลักษณะของรักทางเลือก อ่า ก็ได้แบบแรก แบบที่สองนะคะ อยากให้ไปกันแบบเป็นคนที่ทำอะไรร่วมกันเนี่ย มีชื่อเสียงด้วยกัน หรือว่าทำกิจการธุรกิจด้วยกันนะคะ อืม อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นในบางเคสเนี่ยเป็นที่ปรึกษาอะไรกันบางอย่างนะ แต่มันมีเดวิลด้วยนะ เอ่อ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน มัน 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 เขาอยากจริงจังกับคุณในรูปแบบไหน เอามองว่ามันเป็นในเชิงรักทางเลือกก็จะโดดเด่นที่สุดนะคะ เอ่อ ในลักษณะของการคบซ้อนเป็นรักทางเลือก นะคะ มี มี สิบแปด บวก มีเซ็กกันได้ อ่ะ หรือเป็นคนที่ทำอะไรร่วมกันไป อะไรเงี้ยนะ เออ นะคะ เป็น partner เป็นคู่หู เป็นหุ้นหุ้นส่วนกัน เขาเคยคิดที่จะอยากจริงจังกับคุณแบบเป็นแฟนตัวจริงบ้างไหมอะ รักซ่อนเร้นธาตุไฟ เขาอยากที่จะเป็นแฟนตัวจริงเปิดเผยได้บ้างไหม เขาอยากเป็นแฟนตัวจริงที่เปิดเผยได้บ้างไหม มีไพ่กรกฎ อยากเป็นแฟนตัวจริงที่เปิดเผยได้บ้างไหม ก็ดูรอเวลาอยู่อะ มันเหมือนมันต้องพิจารณาให้ดี รอเวลาอยู่ว่ามันจะได้สิ่งนั้นไหม ก็แสดงว่าอยากเหมือนกัน แต่ออมมีความรู้สึกคุณกับเขาดูเงียบๆนะ นะคะ ดูเงียบๆ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็อยากที่จะจริงจังเป็นแฟนที่เปิดเผยได้กับคุณ ในลักษณะที่รอดูอยู่ว่ามันจะได้สิ่งนั้นไหม แต่ออมมองว่าเขาก็ไม่ได้ เขาไม่ได้เดือดร้อนนะ ออมว่าเขาก็มีความสุขณจุดที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้เช่นกันนะคะ อ่า งั้นดูคำแนะนำหน่อย เออ ทิศทางแนวโน้มก่อน ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ รักซ่อนเร้นชาวธาตุไฟ ทิศทางแนวโน้มค่ะ ทิศทางแนวโน้ม มีไพ่ชาววันอาทิตย์หรือราศีสิงห์ อูมีไพ่พฤษภ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ คือในเคสที่แบบไม่รู้อะอาจจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวแดงขึ้นมาหรือเปิดเผยออกมาว่า ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนอยู่แล้ว อ่า มีคนที่จริงจังด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ในอีกเคสหนึ่งคือความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะดูแลกันและกันไปในเชิงแบบ พวกคุณจะได้ดูแล take care กันนะคะ ในลักษณะของแบบ เอ๊ะ เนี่ยการ การที่เราดูแล take care เป็นเจ้านายเป็นลูกน้องนะ การที่เราข้องเกี่ยวกันเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ไปนะ อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง เออ อาจจะได้ชัดเจนนะคะว่าเรา เอ่อ เป็นอะไรกันได้มากแค่ มากน้อยแค่ไหนอะ ที่ทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะได้รู้ เอาอย่างงี้แล้วกันเนาะ อ่า จะได้รู้ว่าพวกเราจะเป็นอะไรกันได้มากน้อยแค่ไหน แต่ในบางเคสคืออาจจะมีเรื่องแดงขึ้นมาเปิดเผยขึ้นมาว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งคือมีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะคะ อืม ยังมีเรื่องที่ตัดสินใจไม่ได้อยู่นะ ยังมีเรื่องที่ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ยังไม่รู้จะเลือกทางไหนอะไรยังไงใครดี อะไรเงี้ย คำแนะนำค่ะ เอ่อ รักซ่อนเร้นธาตุไฟ ไพ่อยากให้คำแนะนำคุณว่า ไพ่อยากให้คำแนะนำไฟว่ามีไพ่เมถุน คือถ้าเกิดว่า ไพ่อยากให้คำแนะนำชาวธาตุไฟว่าจริงๆความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีคุณค่าในลักษณะของ การเป็นคนคุย การที่เป็นที่ปรึกษา ก็ให้รักษาสิ่งดีๆในความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ ในเคสที่พวกคุณเป็นที่ปรึกษาให้กันและกัน เป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกัน นะคะ อ่า เป็นคนที่ทำอะไรร่วมกัน มีความมั่นคงอะไรบางอย่างร่วมกัน ก็ให้รักษา นะคะ สิ่งนั้นไว้อะไรเงี้ย เพราะบางทีความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมั่นคงในลักษณะของการที่พวกคุณนั้นทำธุรกิจกิจการงาน มีการเงินอะไรด้วยกัน หรือเป็นคนคุยเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ให้รักษา เอ่อ สิ่งดีๆนะคะ ของความสัมพันธ์นี้ไว้ละกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ทีเนี้ยในบางเคสที่ไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบปันใจมีรักทางเลือกอะไรเข้ามาเนี่ย เหมือนไพ่อยากจะแนะนำว่า ก็ลองมองหา คนคุยใหม่ๆก็ได้นะ กรณีถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่มันเป็นรักทางเลือกคุณรู้สึกมันเหงาอะ มันเหมือนมีก็เหมือนไม่มีอะ ก็ลองดูซินะคะว่ามันจะมีความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาให้ความมั่นคงกับคุณได้มากกว่าความสัมพันธ์นี้ไหม ออกแนวเหมือนกับหนีจากความสัมพันธ์ในเชิงปันใจกันแบบเนี้ย เออ ไปหาคนคุยที่มันอาจจะได้จริงจังมากกว่า อ่า อะไรเงี้ย มันอาจจะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ลองดูก็ได้ไง แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองนะชาวธาตุไฟเป็นฝ่ายทำเนาะ เช่นตัวคุณเองก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่ฉันต้องปันใจ เอ่อ แบบมี มีคนคุยสองคนในเวลาเดียวกัน หรือมีรักทางเลือกเข้ามาอะไรเงี้ย เอ่อ ไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วอะ เหมือนอยากให้คุณนั้นเลือกนะคะ ที่จะจริงจัง อาจจะเป็นการคบทีละคน อ่ะ คุยทีละคน อย่างนี้ก็ได้ นะคะ เพื่อ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวคุณเองรู้สึกแย่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หา ลองมองดูซิว่า เอ่อ คุณอยากที่จะดูแลความสัมพันธ์ไหน หรือใครเป็นพิเศษที่จะได้พูดคุยอะไรที่มันดูจะจริงจังได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าโดยรวมนะ ถามว่าไพ่อยากให้คำแนะนำอะไร คือไพ่อยากให้มองไปที่คุณค่าของความสัมพันธ์ ไพ่อยากให้มองไปที่ อ่า ความมั่นคงเป็นหลัก นะคะ เช่น คบใคร คุยกับใครแล้วมันจะจริงจังมั่นคงได้ หรือว่า ประโยชน์ของความสัมพันธ์สิ่งดีๆในความสัมพันธ์นี้มันคือการที่พวกเราเป็นคนคุยเป็นที่ปรึกษาเป็นการเป็นงานอะไรก็ ให้รักษาสิ่งดีๆของความสัมพันธ์นี้ไว้นะ ไม่อย่างนั้นก็คงจะต้อง ไปเลือกทางที่มันจะ คุยได้ได้จริงจังมั่นคงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย หรือเลือกคนที่คุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ เออ คนที่คุยกับคุณแล้วมันถูกคอคุยกันแล้วรู้เรื่องอะไรเงี้ย อ่ะ เรามาดูข้อความนิดนึงนะ เขาล่ะมีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะ รักซ่อนเร้นธาตุไฟ ตัวเขามีอะไรที่จะอยากบอกคุณไหม เขามีอะไรอยากบอกชาวธาตุไฟ เขาบอกว่าเขาก็ชอบคุณอยู่นะ เออ ว่าไปก็ชอบอยู่นะคะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณมากๆด้วยนะนะคะ แต่เขาบอกว่าเขาเจ้าชู้นะ เธอไหวปะล่ะชาวธาตุไฟ เธอรับมือได้ไหม ฉันแอบเจ้าชู้อยู่นะ อะไรอย่างงี้นะ เขาบอกว่าคู่เวรคู่กรรมรักที่ต้องทน เขาอาจจะรู้สึกว่ากับคุณนะมันเป็นเหมือนคู่เวรคู่กรรมเลยเนาะที่เราต้องอดทนกันนะคะ หรือตัวเขาเองอาจจะยังมีคู่เวรคู่กรรมของเขาที่เขายังต้องทนอยู่ก็ได้นะ เขาอยากบอกอะไรธาตุไฟอีก เขาบอกว่าเขา เอ่อ ชอบมองหาความลึกลับ การผจญภัยที่ลึกลับ เช่น เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบความสัมพันธ์ในเชิงลึกลับซับซ้อนก็ได้ มันน่าตื่นเต้นนะ หรือว่าเขาเองอยากจะบอกคุณว่าเขาอะชอบอะไรที่มันเป็นเรื่องลี้ลับ อ่า นะคะ ชอบเรื่องลี้ลับ ชอบเรื่องลึกลับ อ่า นะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ที่ลึกลับนะ เขาบอกเขาหวังว่าเขาจะได้แก่ตัวไปแบบมีชีวิตที่สง่างามยามแก่เนาะ เออ อยากจะมีชีวิตบั้นปลายที่สง่างามและสงบสุข อ่า นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาออมจะชอบนึกถึง เขาอยากจะโสดยันแก่ก็ได้ไง อยากจะเป็นคนแก่ที่อยู่คนเดียวแบบมีความสุขสงบอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ นะคะ อ่า ใบนี้บอกว่าเขาหวังว่าคุณจะ เอ่อ อ่อนโยนแล้วก็แบบใจเย็นนะ มีความสงบ สงบจิตสงบใจมากกว่านี้ แสดงว่าอะไร แสดงว่าเขามองว่าตัวคุณเองเกรี้ยวกราดก็ได้ คือเขาอาจจะมองเห็นว่าถ้าเกิดว่าตัวคุณเองนะคะ แบบไม่ค่อยอ่อนโยนน่ะ อาจจะไปได้ยากกับเขาก็ได้ เพราะเขาหวังว่าชีวิตของเขาเนี่ยในยามแก่บั้นปลายไปจะสงบสุขสง่างาม แต่ถ้าคุณแบบขี้เหวี่ยงขี้วีนชวนทะเลาะหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่แบบดูแล้วไม่ได้สุขสงบอะ เออ เขาก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ตรงนั้นมันเป็นปัญหาในความสัมพันธ์หรือเปล่าก็ได้ไงนะคะ ใต้สำรับ เขาไม่สามารถต้านทานแรงดึงดูดของคุณได้เลยนะ ต่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูจะมีอะไรบางอย่างทุ่มเถียงกันคุยกัน เอ่อ คนละภาษาหรือว่าคุณไม่ค่อยอ่อนโยน แต่เขาก็รู้สึกดึงดูดกับคุณมากๆนะคะ เขาไม่สามารถที่จะมองดูคุณได้ด้วยซ้ำตอนนี้ เออ เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ เขาต้องการเวลามากกว่านี้อะ ถึงเวลาที่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วนะ อยากให้คุณคิดก่อนพูดเนี่ย เขาอาจจะมองว่าตัวคุณเองมีภาวะพูดไม่คิด แสดงออกอะไรบางอย่างก็แบบ <tsk> ไม่ค่อย เจนเทิล ไม่ค่อยอ่อนโยนเลยนะ อะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ ใต้สำรับแต่เขาเสพติดคุณ อ่า นะเนี่ย เขามีแรงดึงดูดคุณมากๆ เสพติดนะคะ เอาละก็ประมาณนี้นะ ใครอยากจะจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรัก สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า จะจุดแล้วก็ติดต่อหลังไมค์กันได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย